สวัสดีครับเช้านี้เราอยู่ที่แขวงบ่อแก้วครับสปป.ลาวครับ ที่เมืองห้วยทรายนะครับวันนี้เป็นวันที่สามพฤศจิกายนนะครับหลังออกพรรษาทุกปีนะครับที่แขวงบ่อแก้วเมืองห้วยทรายก็จะมีการจัดประเพณีการแข่งเรือนั่นเองครับเดี๋ยววันนี้เราพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ การแข่งเรือที่เมืองห้วยทรายนั่นเองครับชมบรรยากาศโดยรอบครับก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าออกมานั่งร้านนะครับขายของต่างๆนะครับก็จะมีบูธต่างๆเยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันครับ ตอนนี้กำลังเริ่มแข่งเรือกันละนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับ บรรยากาศก็คึกคักนะครับแต่ละเขาก็มาออกบูธขายสินค้ากันค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราตามเข้าไปข้างในตรงนู้นเลยครับ เราพาทุกท่านมาชมพิธีการแข่งเรือนะครับของแขวงนะครับวันนี้จัดอยู่ยิ่งใหญ่พอสมควรเลยนะครับก็จะมีทั้งหมดสิบหมู่บ้านนะครับที่มาร่วมแข่งขันทีมที่แข่งขันทั้งหมดสิบหกทีมหาผู้ชนะเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับก็ตอนนี้กำลังบรรยากาศโดยรอบทั่วไปกำลังเริ่มการแข่งขันนะครับก็อันนี้แข่งไปหลายทีมแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังแข่งกันอยู่เลยครับเดี๋ยวแพนกล้องดูกันไปเรื่อยๆนะครับ
เอาว่าพี่บุญห้องพี่บุญห้องของอยู่แบบเราตัว ทีมงานเราพลังใบกำลังนำนำนำเป็นว่าพี่บุญห้องพาแน่พาแน่โอ้พาแล้วพาแล้วพาแล้วไปแล้วเขาเข้าเส้นชัยก่อนเข้าเส้นชัย
ภาคเหรอภาคเหรอ
ปวดเวลาเล่าแล้วก็
น้อยเดียว
กล้องน้ำไหนได้
อ่ะ สบายดี
เจ้าเจ้าสบายดี
สบายดีมาจากทีมไหนไง
ทีมไซนาวา
มาจากทีมชัยนาวาเนาะอยู่บอลนี้บอ
ไซ ไซยวงศ์นาวา
อ๋อชัยนาวงศ์นาวาเนาะมื้อนี้แข่งไปกี่รอบละ
เจ้าเจ้า รอบเดียว
รอบเดียว
เจ้า
กะว่ามื้อนี้จะได้ที่หนึ่งเหรอ
ก็ติดที่
สองปีต้องได้
เน้นเน้นน้ำมันใดเน้นน้ำมันใด
แต่แข่งไปรอบหนึ่งเลยเนาะ
เจ้าเจ้า
เออมันจะมีทั้งหมดกี่รอบที่ต้องแข่ง
ทั้งหมดอีกอยู่ เอารอบชิงอ่ะหรือว่ารอบ
รอบรอบตั้งแต่รอบเริ่มต้นจนถึงรอบชิงเลย
มีมีแปดรอบ
มีแปดรอบอ๋อแต่ตอนนี้เขาแข่งไปรอบหนึ่งแล้วอ๋อชนะบอ
เจ้า เจ้าเจ้า เสีย
เสีย
เจ้า
อ่ะโอเคอวยพรให้สู้ๆครับที่หนึ่งได้ได้ขอบคุณครับ
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า เจ้า
กันอยู่เนาะ ฮึบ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 เอาเอาเอาอืออืออือฮึบฮึบ สมบูรณ์ทรัพย์สมบูรณ์ทรัพย์ ฮึบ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  ฮึบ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 โอ้ยเข้าเส้นชัย ผลการแข่งขันรองที่หก ไทยวงศ์ นาวาพบกับสมบูรณ์ทรัพย์สรุปแล้วถือว่าสมบูรณ์ทรัพย์ชนะ เนาะถือว่า
ครับแล้วก็นี่เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับเห็นไหมสมาชิกค่อนข้างเยอะเลย ทีมนี้มาจากทีมอะไรครับ
อะไรเกษตรรวม
เกษตรรวม
ครับ
เกษตรรวมหมู่บ้านแถวนี้ใช่ไหมครับ หรือว่ายังไงครับ วันนี้แข่งกันไปกี่รอบแล้ว
รอบเดียว
รอบเดียวรอบรอบที่เราแข่งเป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะโอเค จะมีทั้งหมดกี่รอบนะครับประมาณแปดรอบใช่ไหมที่เราแข่งตั้งแต่ต้นจนถึงจนถึงจบแปดรอบ วันนี้คาดว่ายังไงเราจะชนะกันไหม
ชนะ
เอาที่อะไรครับที่หนึ่งที่หนึ่งเลยนะจองเอาแชมป์อย่างเดียวเลย ชุดนี้จะเอาแชมป์อย่างเดียวเลยครับโอเคอวยพรให้ทุกคนได้ที่หนึ่งนะครับพร้อมกันเฮ้พร้อมกันเฮ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่สัมภาษณ์มา เป็นจะไอ้เดี๋ยวนี้เขา ล่องไปได้จักรอบแล้วเขาโอกาสจะชนะเพิ่นบอหรือว่าเนี่ยเพิ่นบอ
โลหมดเลย โอเคสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
เพิ่งแข่งมาสดๆร้อนๆนะครับเป็นไงเมื่อกี้แข่งชนะไหม
ชนะ
ชนะนะโอเคอันนี้มาจากทีมอะไรเอ่ย
มังหนุ่มพิชิตไซ
หนุ่มพิชิตไซก็อยู่ที่ห้วยทรายเนี่ยเนาะครับวันนี้แข่งทั้งหมดแปดรอบใช่ไหมครับกะว่าจะชนะไหมวันนี้
ชนะ
เอาที่อะไรวันนี้
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งนะโอเค วันนี้ฝีพายทั้งหมดกี่คนฮะเรือลำหนึ่งนี่พายกันกี่คน
พายสิบห้า
สิบห้าคนเนาะสิบห้าคนก็แข่งกันหลายรอบอยู่พอสมควรวันนี้คงแข่งทั้งวัน จนถึงแรงเลย
เจ้า
โอเคยังไงอวยพรให้ชนะนะครับขอให้ได้ที่หนึ่งเฮ้พร้อมกันหน่อย เฮ้ ขอบคุณครับ โอเคสบายดี มาจากทีมอย่างน้าวันนี้ ทีมสีสวัสดิ์ จ้าสีสวัสดิ์แข่งแข่งเสร็จเมื่อกี้ไหม
แม่น
เป็นไงครับการแข่งขัน
ชนะสองรอบ
โอ้ชนะสองรอบเออเพิ่งเจอทีมแรกนะครับที่ชนะสองรอบวันนี้เราจะแข่งหมดแปดรอบ
แม่น
แปดรอบแต่เราชนะไปแล้วสองรอบโอ้ยสุดยอดเลยวันนี้กะว่าวันนี้ทีมของเรา จะเอาที่อะไรกัน
เอาที่หนึ่งเลย
เอาที่หนึ่งเลยเหมือนกันทุกทีมนะพอไปสัมภาษณ์แต่ละทีมมา ยังไงวันนี้อวยพรให้ทุกคนได้ที่หนึ่งกันแล้วกันนะครับโอเค ทำกล้องไป เย้ เอ้ยเข้าใจเด้อ เออโอ้ ไปเล่นอีกเด้อ โอเคครับทั้งหมดนี้ก็คือการมาเที่ยวชมงานประเพณีบุญแข่งเรือที่แขวงบ่อแก้วเมืองห้วยทรายนั่นเองครับจัดทุกปีครับอย่างที่ผมบอกก็คือหลังออกพรรษาแล้วแต่ไม่ได้จัดแบบตรงวันทุกวันนะครับก็จะต้องดูว่าช่วงเวลาไหนที่เหมาะสมแต่ก็จะออกหลังพรรษานั่นเองนะครับก็เชิญชวนครับใครที่อยากจะมาเที่ยว บุญงานแข่งเรือที่เมืองห้วยทรายนะครับจัดขึ้นทุกปีหลังออกพรรษาครับเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดๆไปครับบ๊ายบาย